โอเคผมก็สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองเลดก็อดนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนหา Robux ฟรีแบบง่ายๆเลยนะครับแบบด้วย4ชั่วโมงใน5 Robux นะครับ4ชั่วโมงเท่ากับ5 Robux นะครับ ก็สามารถทำได้จริงนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับก็จะ200 subscribe แล้วนะครับก็กดช่วยกดหน่อยละกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอสักกำลังใจสัก10ไลค์พอนะครับแค่นั้นพอนะครับก็กดไปที่แอปเลยนะครับก็กดมาที่แอปนะครับ ก็แอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะให้เราเล่นมีดอันนี้นะ เป็นมีดอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ มีดอันนี้ เราตัดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ spin นะครับ สุ่มได้นะแล้วก็อันนี้เป็นระบบ quest นะครับ นี่นะครับระบบ quest วันนี้ แล้วก็จะวิธีการได้ Robux ครับกด trade นะครับ กด trade นะ นี่นะครับก็จะหน้านี้นะครับแล้วก็เรากดตรงคำว่าถอน Robux นะครับ ก็ถ้าใครถึงนะครับมันจะขึ้นเป็นอีกข้อความหนึ่งนะครับก็ ผมก็เคยทำไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอามารวมเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ โอเคครับพอทุกคนกดเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดมาตรงที่รูปค้นหานี้นะครับมันจะเป็นรูปแว่นขยายเนาะ กดไปเลยนะครับ กดแล้วก็กดค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์มั่วๆนะครับ แล้วกดในห้องสมุดนะครับ นะครับมาในห้องสมุดปุ๊บนะครับกด ผลงานของฉันนะครับกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงหน้านี้นะครับแล้วกดเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ หาตรงฟันเฟืองนะครับกดฟันเฟืองแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็สร้างพาร์ทนะครับ กดแล้วก็กด3จุดนะครับ แล้วกด รูปคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ พออยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับทุกคนกด เลือกไฟล์นะครับ เอาไฟล์ไหนก็เอาไปเลยนะครับ แล้วกดไฟล์อีกทีนะครับมันจะมีไฟล์ซ้ำไฟล์ซ้อนนะครับก็เราเลือกรูปนะครับก็ผมจะเลือกเป็น รูปนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ก็จะมีรูปที่ทั้งได้ทั้งไม่ได้นะครับ อันนี้จะตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีอันที่ได้กับอันไม่ได้นะครับก็กด สร้างเลยนะครับ พอกดสร้างปุ๊บก็จะขึ้นมาแล้วครับเลยขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็กดค่ากำหนดค่านะครับตรงนี้ นี่นะเผื่อใครไม่รู้นะ ตรงภาษาไทยนะครับ กดกำหนดค่าตรงนี้ โอเคนะครับ กดมาแล้วก็ เลื่อน ฝ่ายขายนะครับ นี่นะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็ให้เราตั้งนี้เป็น7 Robux นะครับ ตามนี้ครับ กดไปนะครับ แล้วก็อย่ากดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจะไปกันนะครับ แล้วกดบันทึกเลยนะครับ นี่นะครับ กดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ บันทึกอีกรอบมันก็ได้นะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ กดทั่วไปนะครับ กด save อีกทีนึงนะครับ save ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วกดกลับนะครับ กลับที่หน้า Roblox นะครับ ทีนี้ก็กดเข้าไป ดูใน Roblox แล้วนะครับ ว่ามันมี game pass มาหรือยังนะครับ ที่ผมสร้างไปนะครับ มันมีมาหรือยังนะฮะ ก็ดูนะครับว่ามีหรือยัง โอเคนะครับ เข้ามาแล้วในเว็บ Roblox ไม่ใช่หน้าเกม Roblox นะครับ แล้วก็กดไปดูเลยนะครับว่ามีหรือยัง ตอนนี้มันก็จะค้างๆหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ต้องสอนอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ กดเข้าไปที่เกมของเราเลยละกันนะครับ กดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ครับ กดไม่ได้นะ ได้แล้วนะครับ ดูนะครับว่าสร้างได้หรือยังนะ นี่ครับ game pass แล้วนะครับ ราคาก็จะมี7 Robux นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ7 Robux นะ7 Robux แล้วก็ให้เราไปเลยนะครับ เข้าที่แอปนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวรอรูป Robux ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพตอนมาแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็มาแล้วเนาะ ผมก็กดเข้าแอปผมก็กดเข้าไปแล้วเนาะ ครับก็กดมาตั้งรูปนี้แล้วนะ ทีนี้ก็ กดเลยนะครับ ทีนี้ก็กดไปเลยนะ ก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันก็จะบอกว่ารอ3วันถึง7วันนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูนะครับวันที่24นะครับ ก็อีก7วันนะครับ ก็จะเป็นวันพุธหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวันพุธหน้านะครับ ว่า Robux จะเข้าไหมนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับ